ไหวไหมลุงลุงอุ๊งอิ๊งเรตติ้งก็ทิ้งห่างส่วนพิธาเนี่ยหายใจรดต้นคอคุณลุงทั้งหลายเนี่ยไหวไหมล่ะครับในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับจากคอลัมน์หนึ่งที่ยกมาวันนี้นะครับ ข่าวปนคนคนปนข่าวนะครับจริงๆเขาเขียนสองเรื่องนะครับเกี่ยวกับคำพูดของครูใหญ่ของภูมิใจไทยนั่นคือคุณเนวินชิดชอบด้วย แต่ผมขอยกมาประเด็นเดียวก็แล้วกันขอยกมาเรื่องเดียว นะครับ ไหวไหมลุงลุงเพราะว่าอะไร ลุงลุงก็มีหลายลุงนะทั้งลุงที่อยู่รทสชและก็ลุงที่อยู่พปชรไหวไหมลุงลุง อุ๊งอิ๊งเรตติ้งก็ทิ้งห่าง ส่วนพิธาเนี่ยหายใจรดต้นคอ แล้วลุงลุงทั้งลุงลุงทั้งหลายเนี่ยนะจะไหวไหมจะไหวไหมกับการต่อสู้ คนรุ่นใหม่ที่เขาพกพาความคิดและการศึกษาสมัยใหม่ แล้วก็กะจะใช้ความสามารถในการบริหารประเทศได้เนี่ยนะครับ นะ ไหวไหมล่ะครับในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วหลายคนนะก็เป็นคนรุ่นหลัง ทั้งบิ๊กตู่ทั้งบิ๊กป้อมนั่นแหละแต่ว่าก็ยังแบบเขาเรียกว่าเฉิดฉายอยู่นะครับไหนจะมีคุณมิ่งขวัญ นะครับไหนจะมีผู้บริหารของแสนสิริ ไหนจะมีคนใหม่ๆจากพรรคอื่นเข้ามาแล้วลุงสองคนนี้นะจะไหวไหมดูกันหน่อยนะครับผลโพลที่ผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่เข้มข้นครับแต่ละค่ายพรรคการเมืองเนี่ยต่างตีเกราะเคาะไม้ประกาศขุมกำลัง และ ตัวหัวหน้าที่จะลงลุยสู้ศึกเลือกตั้งไผเป็นไผก็คุยข่มกันไปกันมา แต่เรตติ้งเที่ยวล่าสุดปรากฏว่านิดาโพลเนี่ยสำนักโพลที่เชื่อถือได้พอสมควรเนี่ยนะครับสำรวจความคิดเห็นประชาชนมา เรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสนะครับครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็คงจะเป็นครั้งท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็สิ้นปีแล้วนะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เมื่อถามถึงคนที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ปรากฏผลออกมาเนี่ยปรากฏว่าอันดับหนึ่งร้อยละสามสิบสี่ระบุว่าเป็นอุ๊งอิ๊งนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทยเพราะว่าชื่นชอบพรรคและก็นโยบาย นะแล้วก็อยากจะเปิดให้คนรุ่นใหม่ขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าชื่นชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตรเลยนะครับยังชอบตระกูลชินวัตรอยู่นะนี่ก็ภาพคุณกรณ์เห็นไหม ก็ก็มีหลายๆคนนะครับที่เข้ามา จะเป็นว่าที่นายกเป็นแคนดิเดตของแต่ละพรรค นะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะมันไม่ได้เป็นอยู่แล้วนะครับคุณหมอชลน่าน นะครับ อันดับที่สองเนี่ยปรากฏร้อยละ สิบสี่จุดศูนย์ห้า ห่างออกมาจากอุ๊งอิ๊งเนี่ยกว่าครึ่ง นะก็ระบุว่าเป็นลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังตามมาที่สองได้นะ นะครับความหวังของพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะเป็นคนตรงไปตรงมา บ้านเมืองสงบขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าจะได้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง อันดับที่สามไล่ลุงตู่มาติดๆเลยหายใจรดต้นคอเลย ร้อยละ สิบสามจุดสองห้า นี่ของลุงตู่ สิบสี่จุดศูนย์ห้า นะ ของคุณพิธานะครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ติดติดมากับลุงตู่ สิบสามจุดสองห้า เนี่ยใกล้ สิบสี่จุดศูนย์ห้า มากครับของพรรคก้าวไกล และต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์และก็มีแนวคิดเป็นคนรุ่นใหม่ ต่อมาครับอันดับที่สี่ร้อยละ แปดจุดสองห้า ก็ทิ้งห่างไปหน่อยนะครับ บอกยังหาไม่ได้อันดับที่ห้าร้อยละ หกจุดสี่ห้า บอกว่าเป็นคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเพราะชื่นชอบตัวนโยบายพรรคมีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศขณะที่บางส่วนระบุว่าก็ต้องการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงมาบริหารประเทศบ้าง ในที่นี้ก็มาอาจจะหมายถึงผู้หญิงที่ที่คิดคิดคิดเองได้นะครับ ผู้หญิงที่ทำการเมืองเอง โดยโดยที่โดยที่เป็นผู้ใหญ่ในพรรคตัวจริงนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้น นะครับวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าของ สำนักโพลเขานะฮะ อันดับที่หกนะครับร้อยละหกเนี่ยตัวเลขหกหกเลยนะเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเสรีรวมไทยเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาชื่นชอบวิธีการทำงาน ส่วนอันดับที่เจ็ดร้อยละห้าเนี่ยระบุว่าเป็นหมอหนูอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยพรรคที่มาแรงสุดในวันนี้เพราะว่าชื่นชอบนโยบายพรรคภูมิใจไทยและชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาแม่ พลาดไปได้ไง วันก่อนซุปเปอร์โพลไม่ใช่เหรอ วิเคราะห์ว่ามาแรงที่สุดนี่เป็นเป็นเป็นคุณอนุทินนะ นิด้าโพลทำอะไรเนี่ย วันก่อนซุปเปอร์โพลเขาบอกอย่างเลยนะเนี่ย แล้วแปลกใจเหมือนกันเนี่ย สงสัยใช้วิธีการ ทำโพลคนละแบบนะครับ อันนี้ฟังฟังหูไว้หูนะทั้งสองโพลเลยครับอันดับที่แปดร้อยละ สองจุดหกห้า เป็นกรจติกาวนิชครับหัวหน้าพรรค ชาติพัฒนากล้าเพราะมีความรู้ความสามารถและมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจอันดับที่เก้าร้อยละ สองจุดหกศูนย์ ระบุว่าเป็นชลน่านสีแก้วอันดับที่สิบ สองจุดสามศูนย์ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณจุรินทร์นี่ห่างเหินจริงๆเลยนะ อันดับที่สิบเอ็ดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์พรรคสร้างอนาคตไทยเพราะว่าพรรคนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับว่าจะไป featuring กับพรรคไหน ว่าจะไปควบรวมพรรคไหนเพราะว่า ยังไม่ชัดเจนเลยนะคนก็เลยยังยังยังไม่ค่อยให้คะแนนเท่าไหร่ นอกจาก big name ที่มีชื่อดังกล่าวแล้ว ยังมีอันดับอื่นๆนะครับอีกร้อยละ สี่จุดสามห้า นะครับที่จะเลือกชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมแล้วมีลุงป้อมอยู่ด้วยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็มีนะฮะ นะคุณหนูนานางสาวกัญจนาศิลปะอาชานะครับคุณลุงมิ่งขวัญแสงสุวรรณก็มีนะครับเมื่อเปรียบเทียบผลการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่สามหกห้าคือเดือนกันยายนปีหกห้านะครับการสำรวจรายไตรมาสก็สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งนะครับนะกันยาไปครั้งหนึ่ง นะมิถุนาไปครั้งหนึ่งมีนาไปครั้งหนึ่งรอบนี้ธันวาก็ปรากฏว่าไปเปรียบเทียบกับไตรมาสสามคือรอบที่แล้วนะเดือนกันยายนกลุ่มบิ๊กเนมที่มีแคนดิเดตนายกเนี่ยนะปรากฏอย่างคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะครับ แล้วก็มีสัดส่วนที่ลดลงในขณะที่คนที่มีเรตติ้งเพิ่มขึ้นก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธาร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณกรณ์จติกาวานิชนี่ก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ายังอยู่ตารางท้ายๆ นะครับงานนี้ใครจะเรตติ้งตกใครจะเรตติ้งเพิ่ม นะครับต้องดูกันเรื่อยๆต้องทำการบ้านให้หนักขึ้น นะครับเขาบอกว่าไม่ดี ก็อย่าไปโกรธเขาก็ทำให้ดีขึ้นครับคนที่ตามผู้นำเนี่ยต้องขยันเป็นธรรมดาห่วงแต่ลุงป้อมกับลุงมิ่งนี่แหละครับออกตัวแรงแต่ว่าปรากฏว่าโพลนิด้าเนี่ยเขายังบอกว่ารั้งท้ายอยู่นะฮะออกตัวแรงแบบนี้จะไหวไหมและปรากฏไปกองอยู่พรรคเดียวกันด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์